สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ตอนเช้ามาที่สวน ให้ผักนิดเดียวปุ๋ย คนไทยทำสะอาดยาของผัก ให้ผักปุ๋ยนิดเดียว นะคนไทย คนไทยทำงานทุกคน
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาพรวนดินในผักกาดขาวจ้ะ พรวนดินผักกาดขาวแล้วก็ใส่ปุ๋ย
คนไทยเฮ็ดงานเยอะๆทำสะอาดยาใส่ปุ๋ย คนไทยทำงาน
พรวนดินทุกคนพรวนดินนั่นผักกาดขาวเลยจ้ะอันนี้ผักกาดขาวเลยจ้ะ ที่ปลูกต้นน้อยๆนั่นแหละจ้ะ ตอนนี้กำลังอวบใหญ่เลยจ้ะ
Ja, คนไทยนี่คุณปลูกน้อยหน่อย
ปลูกต้นน้อยๆเนาะ
Ja, เดี๋ยวนี้เป็นสูงแล้ว
อันนี้กำลังเป็นสวยเลย กำลังสวยเลย
<laughs>
เริ่มสตาร์ทเป็นกอแล้วเห็นไหมเนี่ย พรวนดินจ้ะพรวนดิน พรวนดินผัก พรวนดินผักแล้วก็ใส่ปุ๋ยจ้ะ
ตามสาดยาใส่ปุ๋ย
จะใส่ปุ๋ยเนี่ย ใส่ปุ๋ยไว้ตามร่องเลย
ตามฝรั่งที่หลังให้น้ำ
ฝรั่งให้น้ำคนไทยทำเสร็จแล้วฝรั่งเป็นคนให้น้ำ
Jawohl.
เพราะว่าฝรั่งทำแบบนี้ไม่เป็น
<laughs>
ฝรั่งทำไม่เป็นไง คนไทยก็ต้องทำเองหมดเลย อะไรอะไรก็คนไทยคนไทย
ฝรั่งนั่งกินข้าวเดียว
ไอ้ยาเป็นไม่ดี ต้องช่วยคนไทยสิ
Ja, ผมให้น้ำคนออนไลน์
นั่นแหละ
ผมทำดินให้น้ำ คนปลุก
ที่ไหนทำดิน คนไทยทำอยู่เนี่ย
<laughs>
โอ้
เป็นแบบนี้คนไทย <laughs>
แล้วหัวเราะ ไทยพรวนดินผักเสร็จแล้ว ฝรั่งก็เป็นคนเอาน้ำมาให้
ถูกต้องนะครับ
เสียงเฮลิคอปเตอร์นู่นนะ เร็วๆฝรั่งคนไทยพรวนดินเสร็จแล้ว ทีนี้ฝรั่งให้น้ำ
ตัดน้ำออกก่อน
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนฝรั่งให้น้ำพัก
ฮะ
คนไทยทำจิ้นฝรั่งให้น้ำ
อย่า
<laughs>
ให้น้ำดีๆนะฝรั่ง
Ja.
อันผักกาดขาวกำลังงามจะผักกาดขาวบ้านเฮาเด้อจ้ะ เอามาจากบ้านเฮาอะจ้ะ กาดขาว กาดขาวบ้านเฮา ขึ้นงามเลยจ้ะเอาปลูกได้น้อยตอนนี้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอ่ะแหละจ้ะ ตอนนี้เริ่มใหญ่งามแล้วจ้ะอีกน้อยก็สิได้กินแล้วจ้ะ มันไทยพรวนดินแล้วก็ให้ฝรั่งเป็นคนให้น้ำจ้ะ
Ja, ฝรั่งให้น้ำ
แต่เมื่อฝรั่งพรวนดินบ่เป็นก็ต้องเป็นคนให้น้ำ
<laughs>
<laughs> หัวรอหัวรอ ให้ทั่วๆหน่อย ข้างๆริมไม่ให้เลยน่ะ
Alles fertig. <laughs>
สวยนะ
สวยขนาดนี้ทุกคนไหม
สวยนะ
ดอกกุหลาบด้วยสวยข้างล่าง
ดอกกุหลาบก็สวยดอกไม้ก็สวย
Ja.
ฝรั่งก็สวย
Ja, ja.
<laughs>
เนี่ยดอกกุหลาบสัก ทำสะอาด
โอ้ยอย่าเด็ดทิ้ง
อันนี้นี่ทำสะอาด
กำลังสวย ไม่เอาให้มันนะให้มันอยู่แบบนี้แหละสวย
ทำมาอันใหม่
เด็ดที่เป็นดำๆออกได้อยู่สีเหลืองอย่าเพิ่งเด็ดให้มันหล่นให้ใบมันหล่นลงข้างล่างแบบนี้จะสวยเห็นไหมแม่แม่แม่เขาหล่นลงข้างล่าง
อันนี้จบข้างล่างคนเดียว
สวยเนาะ
Ja.
ฝรั่งก็เบิ่งสวนแม่ มาดูสวนแม่อะ
ไปดูส่วนแรกยังไงทุกคน
มาเบิ่งสวนแม่ย่าจ้ะ
ไปไหน
สวนแม่ย่าเป็นจังได ลมแฮง เดี๋ยวแม่ย่าก็พาปลูกออกมา
ทุกคน
หัวเราะ
ก็เป็นทุกอย่างกับพลาสติก
<laughs> หัวเราะสวนแม่เพิ่น แม่เพิ่นปิด แม่เอาพลาสติกคอมพักคอมหญ้าไว้ทุกอย่างเลยทุกคน
คือว่าหนาวตอนกลางคืน
<laughs> บอกแล้วอย่าเพิ่งปลูกไม่ได้ยิน นี่แหละคนแก่ดื้อขนาดนี้
อยากเดือดขนาดนี้ฮะไม่ได้กินนะ
<laughs>
<laughs>
ดื้อขนาดนี้แม่ใครดื้อขนาดนี้
อย่าไม่ได้กิน
ไม่ได้ยินนะ เออ
<laughs> คนไทยก็เต็งไปแล้ว เสียแล้วเต็ง
อันนี้ห่านห่านบักแตงคนไทยกับฝรั่งเฮ็ดให้แม่ยา เอาเสือกตอกตอกแล้วก็ใหม่จ้ะแล้วก็เฮ็ดให้เรา ปลูก
จะกลักก็แม่ผม สวยไหม ขาขึ้นสวยสวย
หลับที่สวนแม่คุณขึ้นสวยๆเนาะ
มาอันใหม่มาอันใหม่อัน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 ใหม่อันใหม่
โอ้แตกยอดอันใหม่สวยมากเลยอ่าฮะ โอเค
เป็นสั้นเดี๋ยวนี้เป็นสูงแล้ว
เนาะแตกยอดสวยมากเลยใหญ่ด้วยอวบด้วยยอด
ดีมากๆเดี๋ยวนู้นด้วยสองอัน
อืมดีมากๆเลย
ของเราเป็นสั้น
ของเราเป็นสั้นเล็กๆอ้วนๆเหมือนเมียคุณเลย
<laughs> อันนี้ไม่ได้ทำกับฝรั่งสูง
แหม ดอกไม้นี่สวยจังฝรั่ง
เนี่ยดอกไม้นี้เป็นสวยๆเป็นสูงด้วย
สวยเนาะ อือสูงด้วยสวยด้วย
เนี่ยเยอะด้วยเนี่ย
สวยเนาะดอกไม้เนี่ย
เนี่ย
แค่นี้อาจารย์มาสวนแล้วแค่นี้อาจารย์มื้อนี้ ช่วงนี้วิดีโอก็เป็นแบบไร้สาระแล้วจ้ะเพราะมีอย่างสักอย่างจ้ะวิดีโอของคนไทยกับฝรั่งอ่ะจ้ะ
มาก็ได้ไปบ้านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดอกไม้ก่อน ดอกไม้แม่ยาคืองามแต่น้องเนี่ย สีเหลือง
สีเหลืองอย่าวนก็ได้
สวยเนาะ
สวย
ฝรั่งพูดสีเหลืองดิ
สีเหลือง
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 <laughs> ฝรั่งโอ้ก็ตั้งกระเป๋าเมีย
โอเคเวลามาเปิดแล้ว ฝรั่งไปทำงาน อีกหนึ่งวันจันอยู่อีกยาวหนึ่งอาทิตย์ที่บ้าน
เบอร์เบอร์เบอร์มันหนีบกระเป๋าเมีย
<laughs>
<laughs> ถือสะพายดีๆแฮะ โอ้ฝรั่ง
เออก็ได้
ไอ้
โอเคทุกคน โอเคทุกคนฝรั่งกลับบ้านแล้ว ครับคุณครับทุกคนที่ทำคอมเมนต์ สวัสดีครับออนบายบายทุกคน
โอเคค่ะทุกคน ฝรั่งกับคนไทยกลับบ้านและจ้ะ เดี๋ยวฝรั่งต้องไปเฮ็ดงานอีกจ้ะ เพิ่นพามาพรวนดินปุ๋ย รดน้ำอันผักกาดขาวกับผักคะน้าเสื้อจ้ะ แล้วก็เบิ่งสวนแม่ย่าน้อยนึงอะจ้ะ ตอนนี้ก็สิย่างเมื่อบ้านแล้วจ้ะ
เอาคนไทย
อากาศดีนะจ้ะมีแดดมื้อนี้จ้ะ
อากาศดีดี
อากาศดีดีจ้ะนี่เบิ่งสวนของคนอื่นจ้ะสวนของ เพื่อนบ้านด้วยจ้ะนี่อันนี้เพื่อนบ้านข้างสวนของคนไทยกับฝรั่งจ้ะ อันจ้ะเพื่อนกำลังปลูกสลัด อันเพื่อนกำลังปลูกสลัดของเพื่อนจ้ะ อันพูดกับถั่ว อันนี้เขาเรียกถั่วอะไรนะถั่วใหญ่ๆอ่ะ ถั่วจ้ะเพื่อนปลูก กำลังงามเลยจ้ะของเพื่อน งามเนาะ
คนไทย ชากันนี่คนไทย
อุ้ยช้าขนาดนี้คนไทยมาสั้น คนไทยยืนถ่ายวิดีโอไงแล้วฝรั่งก็เดินเดินเดินคนไทยก็ช้าสิ
อย่า หลังเปิดประตูคนไทยไปข้างนอก
ฝรั่งเปิดประตูคนไทยไปข้างนอก
ตันฝรั่งลก
ฝรั่งล็อกนะ
อย่า
ออกนอกประตูสวนแล้วจ้ะ บรรยากาศนอกสวนแล้วจ้ะนี่ อากาศดีดีจ้ะมื้อนี้ บ่ฮ้อนบ่หนาว งามจ้ะอากาศอากาศงามจ้ะ โอเคค่ะเมื่อบ้านละจ้ะขอบคุณด้วยค่ะเด้อทุกคนด้วยค่ะเด้อ
แล้วทุกคนจะกันเด้อ
ทุกคนด้วยค่ะเด้อฝรั่งบอก
<laughs>
ไป
ทุกคน เดี๋ยวนี้กลับมาที่สวน ไปซื้อขนมปัง
กลับมาจากสวนแล้วจ้ะบ้านนี้ให้ย่างไปซื้อขนมปังร้านค้าจ้ะ
เดินดีๆด้วย
มื้อนี้มื้อนี้เป็นวัน เป็นวันเอ่อวันพฤหัสแล้วจ้ะวันเขาเก็บขยะจ้ะ ทุกคนก็เสียขยะมาวางไว้หน้าบ้านจ้ะ ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้จ้ะจ้ะแล้วรถเก็บขยะก็สิมาเก็บมาจ้ะ
<laughs> อย่าพูดคนไทย
<laughs> รอฝรั่ง ถ้าจะไปซื้อขนมปังอ่ะจ้ะ เอามาเฮ็ดกับข้าวให้ฝรั่งกินข้าวตอนเช้าจ้ะ
ไปซื้อของตอนเช้า
อากาศเย็นหนาวเนาะ
อย่าเรียนเอา
อันนี้ก็แถวที่คนไทยอยู่น่ะจ้ะ คนไทยอยู่แบบข้างนอกอะจ้ะอยู่บ้านนอกอะจ้ะ เสียงรถ อยู่บ้านนอก
คนไทย
ฮะ
กูมาก็มีก็มีสวนมีกันป่า
หน้าบ้านนี่มีสวน เป็นคือจังป่าว่าซั่น <laughs> ว่าทำความสะอาดเอียงว่าซั่นว่า
มาทำสวย สวยโอ้
ทำไมไม่ทำสวยวะติโหฝรั่งจม
yeah
<laughs> ฝรั่งจมว่าทำไมไม่ทำสวยวะสัน
ทิ้งทุกอย่างออกจะปลูกผักข้างในดีกว่าอ่ะ
ไม่สงสัยบ้านนี้เป็นเป็นคนแก่ไม่มีแรงทำไง เนาะ
ไอ้ผมมีกินเองผมปลูกเองผัก
อืม มึงลมนะทุกคนเสียงลม ลมแห้งแห้งจ้ะ อากาศกลับมาหนาวอีกแล้วไหมจ้ะ
Ja, ลมแข็งแรง
อากาศกลับมาหนาวอีกแล้ว สามสี่มื้อมาเนี่ยจ้ะ
Hier, ก็ใช้ชื่ออะไรแม่แม่ก็ชื่ออะไร
ให้ย่างไปซื้อขนมปังคนเดียวกับบ่ย่างไปได้จ้ะ ต้องให้เฮาย่างไปเป็นหมู่นำ เสียงระฆังวัดนะจ๊ะ เสียงระฆังวัด ถ้าบ้านคนไทยก็ฝรั่งอยู่ใกล้วัด ย่างย่างฝรั่ง ย่าง ย่าง
ลมแข็งแรงคนไทย
ลมแข็งแรงอะ
Yeah.
บอกว่าลมแห้งลมแห้งอยู่ อันนี้ก็ลมแข็งแรงแข็งแรงอยู่งั้นน่ะ
ลองแห้งลองแห้ง
เออลมแห้ง แล้วฝรั่ง
เดี๋ยวคนไทย
ดอกอียังอันเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ตัวอะไร
กินได้ไหมเนี่ย
เราก็มาเนี่ยตัวนี้ก็มาได้กิน
วันนี้ไม่ได้กินเหรอ
เออ <laughs> คนไทยอยากกินทุกอย่างเนี่ย
<laughs> มันถ้าอยากกินทุกอย่างกันมา
เออ
เอา
คนไทยกินทุกอย่าง
เออมันเหมือน เหมือนดอกอะไรนะ ไม่รู้เหมือนดอกอะไรไม่รู้ ไปย่างย่างต่อ ย่างต่อย่างต่อผุนรถบุดรถมันบาดมาแล้ว
ตัดมาเร็ว
ซื้อของเสร็จแล้วทุกคน ย่างกลับบ้านตะบัน
ตื่นนุ่งทุ่งกลับบ้านแล้ว
ซื้อหนึ่งถุงกลับบ้านแล้ว ว่าบ่เอาหยังไหลมาห่อนเอา <laughs> ซื้อหนึ่งถุงหนึ่ง <laughs>
คนไทย
บอก บอกไม่เอาอะไรเยอะๆมาถึงซื้อเอาซื้อเอาจนเต็มถุง
นิดเดียว นิดเดียวผักนิดเดียวองุ่นนิดเดียวผลไม้
หา
รวมมิตร
กำลังอยากกินองุ่น ไปกลับบ้าน ขณะเดินกลับบ้านคนไทยเห็นต้นแคทุกคน ต้นแคทุกคนแต่มันสูงสูง คุณนะทุกคนต้นแค ฮัลโหล ต้นแคสูงสูงทุกคนคุณนะ ฝรั่งขึ้นให้หน่อย
บอ คนไทยขึ้น คนไทยขึ้น
<laughs> บัวคนไทยขึ้นมาสันมันสูงทุกคนอยากได้ดอกแคงามงาม ฝรั่ง
คนไทยอยากกินทุกอย่างเนี่ยจริงๆเนี่ย
คนไทยอยากกินดอกแค
คนไทยกินทุกอย่างจริง
<laughs> ดูน่ะโอ้แต่ต้นมันสูงจังเลยมีต้นเตี้ยๆให้เราเก็บเลยเนาะ ไปย่างไปบ้าน
กลับมาแล้ว
ดอกแคก็ไม่ได้ มันดอกแคมันหล่นลมแห้ง
คนไทย
เนี่ยดอกแค ดอกแคมันหล่น อืมคนไทยอยากได้ ฝรั่งใจร้ายไม่ขึ้นให้
คนไทย หนึ่งอันไหม อะไรเป็นเท่ากัน
เป็นต้นสูงเกินไป ฝรั่งจะปีนเหรอ
เนี่ยก็เห็นตาตัวนักไงเนี่ย
ฝรั่งจะปีนเหรอต้นสูงขนาดนี้ เออ เดี๋ยวผักเสี้ยนผักเสี้ยนเต็มเลย ผักเสี้ยนจ้ะ แต่ว่ามันอันนี้แหละจ้ะ มันอหย่างเขาเอิ่นอัน มันมีหมากอะจ้ะ ดอกโล้นบนละมีหมากเต็มอยู่ ดงผักเสี้ยนแล้วจ้ะอืม นี่กับผักเสี้ยนแล้วอันนี้ยอดงามอวบ ผักเสี้ยนเยอะแยะเลยจ้ะนู่นนะแล้วมีหมากบนล่ะ ทางยางเมื่อบ้านคนไทยก็ฝรั่งแล้วจ้ะนี่ <laughs> สิฮอดบ้านบ่ดูวันนี้ <laughs>
ขึ้นไปเดิน
ไปเดินเดินเดิน
เอามาจับจับที่นู่นเป็นซุ้มลงข้างล่างเร็ว
<laughs> ไม่เอา ต้นสูงเกินไปไม่ขึ้นหรอก โอ้ฝรั่งดอกแคสวยจังเลยเยอะเลย
เร็วกันได้ขึ้นขึ้น
มันนะดอกแคทุกคน
ขึ้นจนไม้
โอ้ยอหย่าง
ขึ้น
ขึ้นมาสั่นว่าโอ้ย
<laughs>
<laughs> ไม่ถึงหรอก
เออจ้ะเอ้ย
เหรอสิดา ไปเดี๋ยวเขาไปถึงบ้าน